สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ติด Channel นะและแน่ท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพจริงๆเอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับ Terratech สร้างทำไมตอนที่ 5 นะครับและขบวนรถไฟของติด Channel ว้าว <laughs> ตอนนี้มี4โบกี้4โบกี้หรือเปล่าเพราะว่าปกติแล้วหัวจักรนี่ไม่น่าจะนับว่าเป็นโบกี้ด้วยนะน่าจะเป็น1หัวจักร3โบกี้อะไรอย่างงี้ไหม ตอนนี้คือลากแบบ4อันพร้อมกันนะความเร็วก็ถือว่าทำได้ดีโดยไม่ตกอะไรมากนะไอพ่นอยู่ที่90เลยทีเดียวใช่ไหม90ให้หน่อย90ให้หน่อย90ให้หน่อยไม่ได้ <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะครับนะ โบกี้แรกเนี่ยคือโบกี้ไฟฟ้านั่นเองนะเราตั้งชื่อมันว่า fuel tank ครับคุณผู้ชมนะที่นี่นะเจ้าตัวโบกี้นี้นะ fuel tank หรือคือเราเปรียบเสมือนเป็น เชื้อเพลิงนะจริงๆแล้วเชื้อเพลิงหลักๆของเกมนี้คือไฟฟ้าเพื่อผลิต barrier เกราะป้องกันต่างๆนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราเลยเปรียบมันเป็นเชื้อเพลิงนั่นเองแต่ว่าเชื้อเพลิงจริงๆเนี่ยที่เป็นแก๊สเนี่ยของการจุดไอพ่นเนี่ยมันคือถังแก๊สแต่ว่าอันนั้นมันเติมให้ใครไม่ได้นะครับติดให้ใครของใครของมันนะ เพราะฉะนั้นก็เลยอันนี้จะเปรียบเป็นเหมือนกับถังน้ำมันประจำรถไฟว่างั้นเถอะ อันต่อมาคือโบกี้ป้ายนั่นเองนะติดชื่อป้ายของผู้ donate ในเดือนตุลาส่วนอันนี้ผมเตรียมไว้แล้วแต่ยังไม่มีเวลาทำให้นะครับอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคือรายชื่อของผู้ donate ก่อนหน้าเดือนตุลานั่นเองเดี๋ยวมีเวลาจะทำให้เพราะช่วงนี้ยุ่งมากจริงๆนะโอเค EP นี้เราจะทำอะไรกันคิดว่าคงไม่ยาวมาก พูดอย่างนี้ทีไรก็คือยาวทุกทีอะ <laughs> ไม่ใช่ยาวทุกทีแต่ว่าอาจจะเป็นยาวเท่าเดิมหรือมากน้อยกว่านิดเดียวเท่านั้นนะ คือ EP นี้เนี่ยคิดว่าจะไม่ทำอะไรจะไม่สร้างอะไรมากมายแต่ว่าเราจะเอา เหมือนกับว่าเห็นหลายคนก็บอกนะว่าอยากให้เอาหลายๆยานมาสู้กันดูมันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่เนี่ยดึงไว้โอเค เราจะมาทำการเปิดสังเวียนนะครับนะคุณผู้ชมทำการเปิดสังเวียนให้เราเทคของเราแต่ละอันเนี่ยออกมาสู้กันนั่นเองโอ้ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำการให้เขาออกมาสู้กันโดยที่เรานั่งดูได้หรือเปล่าอันนะ โอเคคราวนี้คิดว่าน่าจะพอทำได้ ไปกันเลยนะครับ เจ้า speeder ของเรานะครับอันนี้นะเราจะทำให้มันเป็นเหมือนกรรมการก็คือตัวเราเองนั่นแหละ <laughs> เป็นกรรมการนะครับเราจะออกไปห่างจากรถไฟไปก่อนนะเพราะว่ารถไฟเนี่ยยังไม่มีอำนาจในการป้องกันตัวเองอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าพังไปสักโบกี้เนี่ยเราโอ้ งานหยาบเลยอะ่ะเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกนะมันเก็บไม่ได้นะครับสมมติว่าเราจะเก็บใช่ไหมอย่างเราพับเก็บแบบเนี้ย คือเราต้องมานั่งต่อใหม่หมดเลยอะ่ะ ในความคิดผมก็เลยบอกว่ามันใช้งานจริงไม่ได้นะครับมันอย่างเก็บอันนี้ไปคือต้องมานั่งต่อหัวใหม่หรืออันไหนพังไปเนี่ยจะซ่อมเนี่ยหรือจะบีเนี่ยแค่จะบีอย่างเงี้ยคือพังเลยนะ รถไฟเวลาที่นั่นแหละใช้งานจริงไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราไม่ให้เขาเสียหายเราต้องออกไปห่างๆเขาก่อนนะมา เราอาจจะเอาเทคของเรามานอนตรงนี้หนึ่งนะครับแล้วก็เอาอีกอันนึงเนี่ย อันนี้ทดสอบอันเดียวกันก่อนนะก็คืออีกอันหนึ่งไว้ตรงนี้นะครับ แบบนี้ ถามว่าจะชาร์จพลังให้มันด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะนะ เพราะว่าอย่างนี้มันจะสู้กันด้วยกรอบเพียวๆไงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนทดสอบก่อน ถ้าเราบอกให้ อันนึงเนี่ยมัน ตามเราแบบนี้เอามันไม่มี AI cap นี่ว่ะ ถ้ามันไม่มี AI cap เราก็ต้องใส่ AI cap ให้มันก่อน นะ grunt อันนี้ ใส่ตรงไหนดี ใส่ด้านหลังแล้วกันจะได้ไม่โดนยิงง่าย ไม่ได้ดิมัน ไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันอ่ะ ถ้าเราทำแบบนี้แล้วเราก็ทำให้เขาแบบเดินตามเราปั๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มเดินมาหาเราแต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บเราก็จะไม่ได้เทคนะครับพอเราไม่ได้เทคปั๊บเนี่ยเขาก็จะ อันไหนของ <laughs> อันนี้สิอันนี้คือศัตรูครับมาไป เอ้ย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 อย่ายิงกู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  เฮ้ยสู้มันสู้มัน เอา พังแล้ว โอ้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะโอ้ไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้เรื่องเลย ใส่กรันเข้าไปครับ แบบนี้อ่ะแล้วก็อาจจะปิดหัวให้ด้วยนะ ปิดหัวให้ซะหน่อยเพราะว่ามัน โผล่ออกมาจะโดนยิง อ่ะถ้าเป็นแบบนี้ ไอ้ฝ่ายนี้เป็นศัตรู เดี๋ยวเราจะไปหลบอยู่ด้านหลังเขานะครับ <laughs> เราจะหลบอยู่ด้านหลังเขาแบบนี้ครับ อ่ะ แล้วก็ ฝั่งนี้เป็นพวกเราให้วิ่ง นะส่วนฝั่งนู้น เป็นศัตรูสู้กัน เป็นไงเป็นไงเป็นไงเอามันเอามัน อย่ายิงกูอย่ายิงกูยิงกันเอง <laughs> อย่า โอ้ยโอ้ย โอ้ยแตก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  โอ้ยกระจายนะครับกระจาย โอเคตรงนี้เลอะเทอะแล้วเดี๋ยวย้ายที่ก่อน อ่ะ นี่คือการใช้งานของเจ้าลำนี้นะครับก็คือเราก็จะเอา แกนการจ่ายไฟเนี่ยมาเสียบปึ๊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 บนี่เห็นไหมปึ๊บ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 อ่ะปึ๊บ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยโคตรเยอะเลยทีเดียว เนี่ย บอกเลยว่าเต็มเร็วแน่นอนครับอ่ะ นี่คือในส่วนของการจ่ายไฟของเรานะมาเราจะมาทำการลองสังเวียนการต่อสู้ของเทคของเราที่มีเกือบจะทั้งหมดเราจะออกมาใน EP นี้นะคิดว่าอาจจะไม่ทั้งหมดเพราะว่าถ้าเอาออกมาทั้งหมดเนี่ยจะเยอะมากแล้วคลิปมันจะยาวเอานะ เอาเราเข้ามาจอดเลยครับคุณผู้ชมในตอนนี้นะครับนี่ จอดเติมน้ำมัน <laughs> เติมไฟฟ้าเติมไฟฟ้าไม่ใช่เติมน้ำมันแต่มันเหมือนน้ำมันไงถ้าพูดว่าเติมน้ำมันเนี่ยมันเท่กว่าไง จอดเติมน้ำมันกันครับแล้วเดี๋ยวจะเอาเข้าสู่สังเวียนกันนะทุกคนนะโอ้โหไฟฟ้าเต็มเร็วจริงๆนะชาร์จกันไปก่อนชาร์จกันไปก่อนอาจจะต้องเพิ่มอีกผมว่าเรา จะยังไม่พอเท่าไหร่ไหม อาจจะต้องเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับเอาเป็น นี่ดีกว่า ส่วนของการชาร์จไฟแบบแบตเตอรี่เล็กนั่นเองนะ โอเคอยู่ แล้วก็เพื่ออำนาจการผลิตไฟฟ้าที่มากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกเนี่ยเราก็จะทำการติด นี่เข้าไปอีก เฉพาะกิจเฉพาะกิจสุดๆเห็นไหม เฉพาะกิจสุดๆแต่อันเนี้ยใส่เข้าไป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  มาละนี่แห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 ละเพื่อการจ่ายไฟอันสุดยอด จ่ายไฟเข้าไปอันไหนเต็มแล้วก็ไอ้นั่น ยังไม่เต็มกันเลยเนี่ย เต็มช้ามากครับ เดี๋ยวเรา จะไอ้นี่เราจะเอาแต่ละอันเนี่ยมาชาร์จไฟเตรียมไว้แล้วค่อยไปลุยกันนะครับนะ Mothership มา Mothership Mark แรกก็มาเลย มาเลยมาเลย มาเลย มาเลย โอเค <laughs> คู่แรกเนี่ยผมกำลังคิดว่าเราจะเอาแบบกากๆไปสู้กันก่อนนะก็คือ Devastator 3 กับ Devastator 2 นะครับ มันก็ฟังดูเทียบกันไม่ได้นะ2กับ3มันคนละรุ่นกันถ้าปกติแล้วว่ากันตามเนื้อผ้าเนี่ย3น่าจะชนะ2ใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการต่อสู้เพราะฉะนั้นแล้วมาลองดูกัน โอ้โหดูโอ้โหวิ่งเบียดกันมาเลยอะ AI เกมนี้คือใช้ไม่ได้จริงๆอะ มันไม่รู้จากการจัดกระบวนเอาเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้ยอย่าดันเฮ้ย มันดันเฉยป่ะอ่ะนี่ครับเดี๋ยวเราทำการ อันนี้ Devastator อะไรเนี่ย3มั้งอันนี้อันนี้3เดี๋ยวเราจะอยู่ฝ่าย2แล้วกันนะฝ่ายอ่อนนะครับเราจะอยู่ฝ่ายอ่อน อ่ะอันนี้ฝ่าย2เราจะอยู่ฝ่าย2โอเค2กับ3นะครับ ยืนชี้หน้ากันอย่างนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราจะทำให้ Devastator 2เนี่ยตามเราเขาจะกลายเป็นเหมือนกับ Guardian นะครับ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยขยับไปละเคลื่อนไหวละแล้วก็จะเปลี่ยนให้ อันไหนวะเนี่ย เอ้ย3ใช่ไหมนี่เป็นศัตรู3 2 1เริ่ม เอ้ยเอ้ยเอาเด้เอาเด้อย่ายิงกูเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาละครับเราเด้3จอด้านหน้าครับไม่มีการเคลื่อนไหวยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียว2 2ยิงอย่างเดียวหันหน้าอย่างเดียว3 3ทำยังไง3หมุนไปหมุนมาวิ่งไปวิ่งมาไม่รู้จะทำอะไรโอ้ถอยอย่างเดียวถอยอย่างเดียวอย่างนี้3เสียเปรียบนะครับเนี่ยอันนี้เขาไม่นี่เลย เขาไม่หมุนเลยนะครับเขาทำการจ่อเอ้าแบตกูหมดเฉย <laughs> แบตกูหมดเฉยไอ้ยิงกูนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย2 2ยังเอา3 3เดินเกมพลาดแล้ว3เฮ้ย3เดินเกมพลาดแล้วแบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ดีแตกแตกแตก แตกแตกไว้แตกไว้แตกไว้เอาแล้วเอาแล้วสองยังงงอยู่สองยังตามไปประกบ เอาปิดเกมปิดเกมอีกนิดเดียวพัง เอาเป็นไรวะเนี่ย <laughs> เป็นอะไรวะเนี่ยโอเคครับคุณผู้ชมปรากฏว่าผู้ชนะคือ2นั่นเองนะ โอ้ยสุดยอดไปเลยแปลว่า2เนี่ยถือว่าเป็น เรียกได้ว่าเป็น ยานพาหนะที่มีประสิทธิภาพน่าดูแต่จริงๆนะผมคิดว่าจากการเล่นของเขาเมื่อกี้ เขาเล่นได้ฉลาดเว้ยเขาไม่เคลื่อนไหวมากนะหันหัวอย่างเดียวฝ่ายศัตรูก็วิ่งไปวิ่งมาโดนยิงไปเรื่อยโอเคคราวนี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่า2เนี่ยค่อนข้างที่จะโหด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอา2ไปสู้กับ 4 เกินไปปะวะเกินไปปะ ไม่รู้ครับลองดู เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้นะผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเราให้เขา idle เนี่ย guard follow guard อันนี้คือตามอยู่ถ้าเราบอกให้เขาการ์ด เขาไม่การ์ดนะเว้ยเขายังตามเราอยู่ต่อให้เราสั่งให้การ์ดเขาก็ยังตามเว้ย อะไรวะเนี่ยงง <laughs> สมมุติว่าเราจะลุยกันแล้วนะครับเราจะให้เขาออกไปลุยแต่ว่าตอนนี้เขาพยายามมาอยู่ข้างหลังเราอยู่ดีนะปวดหัวจริงว่าไปอยู่ข้างหน้าเซ่อย่างนี้ ข้างหน้าอย่างนี้เราจะบอกให้ศัตรูซึ่งเป็น4เนี่ย เริ่มโจมตีเป็นการเริ่มการประลองนะครับมา ไป เป็นยังไงเป็นยังไงหันตูดให้เขาทำไมเราไอ้เวน โอ้อู้อิวเอาเอาเลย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 ลุยมัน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 เลยลุยมันเลยลุยมันเลย เอ้ยเอาเลยเอาเลย สี่ยังงงสี่ยังงงสี่ยังงงสี่ยังหมุนอยู่แต่อาวุธดีกว่าอาวุธดีกว่าอาวุธดีกว่าจะชนะหรือเปล่าเอาแล้วเอาแล้วบาเรียบาเรีย บาเรียหายบาเรียเริ่มหาย อ้าวหน้าหายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> บาเรีย โอ้อ้าวพยายามจะพลิกตัวเองนะครับกำลังจะพลิกตัวเอง แต่ยังไงหมุนตัวไม่ได้แล้ว ผมว่าได้ดีแล้วแหละได้ชื่อได้ผู้ชนะละได้ผู้ชนะละ โอเคโอเคกูหลบอย่างเดียวหลบอย่างเดียวหลบอย่างเดียวโอ้ยพังพังพังกูหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอ้อยอ้อย โอเคผู้ชนะนะครับนะ4แน่นอนเพราะว่า4เนี่ยอาวุธดีกว่านะครับอาวุธดีกว่าค่อนข้างเลยทีเดียวนะ โอเคโอ้โหแกดุมากเลยอะบาเรียยังไม่หายด้วยนะ โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้คือ Mothership Mark 1นะครับกับ Devastator Mark 4ดูเหมือนว่าไอ้เจ้า Mothership เนี่ยมันจะไม่มี AI Cap นะครับซึ่งผมก็ไม่ขี้เกียจจะใส่เข้ามาเพราะฉะนั้นก็คงจะเอาแบบนี้ดีกว่าก็คือเดี๋ยวเราควบคุมเองนะครับเราจะควบคุมเองมา เราจะเล่นเต็มที่นะครับเล่นเต็มที่ก็คือถ้าเกิดว่าฝ่ายเราชนะเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าไม่แปลกนะครับเพราะเราเป็นคนเล่นเองนะก็อาจจะมีทริคในการเคลื่อนไหวที่ดีกว่าเขาอะนะแต่ว่าถ้าเราแพ้ก็นั่นแหละไป เอ๊ะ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 เอาเด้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 เราจะได้เปรียบตรงไหนตรงนี้เราได้เปรียบตรงที่ว่าอาวุธเรามันเป็นแบบไอ้นี่ครับคุณผู้ชม เรามีไอพ่นที่กดได้อาวุธเราเป็น missile ค่อนข้างที่จะไอ้นี่ได้อยู่แต่ว่าเราหมุนยากมากอ้าวศัตรูติดศัตรูวิ่งไปติดหินวิ่งไปติดหินเราได้เปรียบตอนนี้คุณคนยิงเข้าไปปุ๊บเจ้า เรียกได้ว่า Devastator Mark 4 นั้นเป็นผู้ที่ ยากยิ่งแก่การล้ม <laughs> โอ้ยเสียหายไปแค่นี้เองกรอกก็หายไปน้อยมาก เฮ้ยเอาว่ะไอตัวนี้มันเอาว่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาเราชาร์จแบตไปก่อนครับ Mark 4 นะครับเดี๋ยวเราจะส่งผู้เข้าแข่งขันคนใหม่ผมกำลังคิดว่าเราเอาสิ่งที่ modern ขึ้นไปอีกหน่อยดีกว่าซึ่งก็คือ นี่ไปเลยไหม Mothership Mark 4 Mothership Mark 4 ว่ะไหวปะวะไหวปะหมายถึง Mothership ยังไหวปะวะ โอเคครับ Mothership Mark 4 เป็นสุดยอดยานลำหนึ่งที่อยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่าโอเคนะโอเค ยังไม่ดีมากๆเพราะว่ายังไม่ใช่ใน ยุคที่ปรับปรุงในเรื่องของโครงสร้างนะครับ แต่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะชนะได้นะก็มาลองดูกันดีกว่า แต่ตอนนี้ต้องชาร์จแบตให้เขาก่อนทั้งคู่ มาแล้วคุณผู้ชมครับนะผู้ชมอาจจะหนวกหูนิดนึงนะครับเพราะว่า Mothership ลำนี้เป็นรุ่นเก่าซึ่งมันจะเรียกได้ว่ามีเสียงดังค่อนข้างเลยทีเดียว มาเราจะมาเริ่มกันเลยครับเราจะบุกโจมตีมัน มาดูกันว่าใครจะเก๋ากว่ากันระหว่างไอ้เจ้าบาเรียมหาศาลนี่กับไอ้เจ้าอาวุธหนักนุ่นนะมา Enemy ไป ยิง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  เอาเลยเอาเลยโอ้ เพียงแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับนะ Devastator Mark 4 หายไปเลยเป็นจุนนะเป็นจุนโอ้มันมีอาวุธที่โหดร้ายขนาดนั้นเลยวะเนี่ย เพราะไอ้ปืนใหญ่นี่แน่เลยหัว โอเคแล้วก็ missile มหาศาลเลย โอเค missile แบบเป็นพลุเลยเนี่ยยิงออกไปแบบ โอเคนี่คือ Mothership นะครับ Mark 4 ของเราชัยชนะได้ไปอย่างง่ายดายนะไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะ เอาล่ะ Mothership Mark 8 เข้าสู่ท่าเพื่อเติมพลังงานก่อนออกไปประลอง นะครับ อาวุธของพวกเขาแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับนะในเรื่องของ Mark 4 เนี่ยไม่ใช่ Mark 4 Mark 8 เนี่ยจะมีการเสริมเกราะให้เยอะขึ้นนะครับด้านล่างมีการปิดเกราะแล้ว นะแล้วก็อาวุธเนี่ยมี Sonic Blast เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็เร็วกัน ตัวอื่นๆเนี่ยไม่ต่างกันมากแรงขับเคลื่อนเนี่ยมากกว่าไอพ่นเยอะกว่านะครับ ในเรื่องของโครงสร้างเกราะเนี่ยก็น่าจะเป็นระเบียบมากกว่าด้วยนะ ดูจากเห็นไหมขนาด นะขนาดจะเยอะกว่าขนาดจะใหญ่กว่าครับ รอชาร์จแบตให้เต็มครับแล้วเราค่อยไปลุยกันตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากลางคืนแล้วนะ การเก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์นี่คือเก็บไปแล้วนะครับพับเก็บไปหมดแล้วนะโซลาร์เซลล์แต่ยังมีพลังงานจ่ายให้กับคนอื่นอยู่อ่ะคิดดูแล้วกันโคตรเยอะนะครับไอ้เจ้ารถไฟอันนี้คือดีมากนะ สามารถ จ่ายไฟให้คนอื่นได้ตลอดเวลาเลยแบบเราสร้างมานี่คือใช้งานได้จริงนะเนี่ยสุดยอดไปเลย เอาละมา การประลองระหว่าง Mothership รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ครับผู้ชมคิดว่าใครจะเจ๊ง <laughs> โอเคมา เราจะประจันหน้ากันแบบนี้ไปเลยครับ ผมว่าถ้าอย่างนี้เขาจะหยิบเขาจะเปิดก่อนเรานะสิไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่างนี้ดีกว่ามานี้ครับ Mothership Mark 4เป็นศัตรู ไป ถ้าเขาเริ่มยิงเราจะเริ่มยิงครับ ไป ไอ้เหี้ยยิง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 เข้าไปยิงเข้าไป หมุนตัวเองหมุนตัวเอง หมุนตัวเอง นั่นแหละยิงถล่มเข้าไป Sonic Blast ยิงเข้าไป โอ้ย ยิงถล่มยิงถล่ม โอ้ยโอ้ เรียกได้ว่า ไร้ที่ติ นะครับ เจ้านี่นะไร้ที่ติจริงๆ โอ้โหกระจายไปหมดเลย Mothership รุ่นใหม่ก็คือดีจริงๆนะผมว่ามันได้เปรียบตรงไหนรู้ไหมเอาจริงๆแล้วอะ นี่เลยนะขีปนาวุธมันมี4ลูกนะครับ <laughs> ใช่ขีปนาวุธมันมี4ลูกเว้ยแต่ไอ้รุ่นเก่ามันมีแค่2มันเลยแรงกว่ามันเลยแรงกว่าแล้วก็ Sonic Blast อีก Sonic Blast นี่คือแรงมากนะจริงๆแล้วอ่ะ เป็นตัวล็อกเกาะอย่างดีเลยอ่ะ โอ้ยโหดโหดโหด ความเร็วที่มากกว่านะครับแล้วก็เสียงที่เบากว่าอันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวหรอก และแน่นอนครับคุณผู้ชมขาดไปไม่ได้เลยนะสำหรับเจ้าลำนี้นะครับ ยามาโต้ของเรานั่นเอง <laughs> ครั้งก่อนเนี่ยเราเคยเอาเขาไปสู้กับคนอื่นมาแล้วนะแต่ในรูปแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจนะแล้วก็ยังไม่สมบูรณ์ในเรื่องของบาเรียเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่เห็นประสิทธิภาพที่แท้จริงของเขาเพราะฉะนั้นในคราวนี้เนี่ยเราจะให้เขาสู้กับเรา ในสภาพที่มีแบตเตอรี่เต็มสภาพแล้วก็ มีอัตราการป้องกันสูงเต็มที่นะครับ ถามว่าเราจะเป็นคนควบคุมยามาโต้เองไหมผมคิดว่าไม่ดีกว่านะไม่ดีกว่าเราจะปรับให้เขาอยู่ในสภาพที่โอเคที่สุดนะครับแล้วเราจะเข้ามาโจมตีเขา โอเคสภาพที่โอเคที่สุดหมายความว่ายังไงก็หมายความว่า ไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าสูงเกินไปเนี่ยเขาก็จะยิงไม่ได้นะครับหมายถึงว่าไอ้ที่อยู่ข้างบนน่ะ หอบังคับการส่วนบนเนี่ยมันจะยิงไม่ได้นะครับข้างล่างนี่ก็ถ้าต่ำไปก็จะยิงไม่ได้เหมือนกันนะ ก็จะประมาณนี้ให้อยู่ประมาณนี้พอเคลื่อนไหวได้ใช่ไหม พอเคลื่อนไหวได้ครับ โอเคมาได้ชิปไปข้างหน้านู่นเลย ผมว่า mothership ไม่น่าชนะอยู่แล้วแหละ <laughs> ในความคิดนะ ไม่น่าชนะอยู่แล้วน่าจะแตกอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอา เราจะทำการเหมือนกับ ต้องมีอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวเราวาร์ปกลายเป็นยามาโต้เหมือนตอนนั้นแน่เลยอ่ะเอานี้ไว้ก่อนครับไว้ใกล้ๆครับเราจะได้เหมือนกับพอเราตายเราจะย้ายมาตรงนี้ไงอะไรอย่างงี้นะ อ่ะ <laughs> ไม่รอดหรอกเอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวทดสอบดูก่อนครับเป็นการทำลายเจ้าสิ่งนี้ไปเลยแล้วกันเนาะอ่ะ มายามาโต้ Mark 1นะครับ Enemy เขาเป็นศัตรูของเราแล้วครับตอนนี้ ไปยิงถล่มไปก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบนี่แหละ เอ๊ะเป็นไง โอ้ยแหลกเอ้ยเอาแน่เอาแน่ยิงถล่มเข้าไป โอ้ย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  โอเคโอเค โอเคเราได้เปรียบครับเรามีความคล่องตัวสูงกว่าเฮ้ยมันไปสนใจอันนู้นเอา เก็บไปเลยถ้างั้นอ่ะเก็บไปเลยอย่าไปสนใจอันนู้นยิงเราสิ มาสู้กันแฟร์ๆยิงเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยบาเรียหาย โอเคยิงเข้าไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห บอกเลยว่าเราตายทั้งที่เรายังไม่รู้เลยซ้ำว่าเราตายเพราะอะไรอ่ะ คือแล้วทำไมกูกลายเป็นไอ้ตัวนี้วะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้คือเหมือนแบบเหมือนเราจะได้เปรียบนะแต่พอไปมาทำไมมันบึ้มแล้วเราก็แตกเลยวะ กลายเป็นอย่างนี้ซะได้แต่ว่าทำไมเรามาอยู่ตรงเนี้ย เอา too far away โถเอ้ยงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงครับคุณผู้ชมขอบินไปตรงนู้นก่อน เราเอายามาโต้ครับไปชาร์จแบตคืนก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเขามาสู้กันกับ ไหนวะผู้ที่เราสร้างไม่เสร็จเสียทีนะก็คือนี่เลย <laughs> Destroyer ครับนะผู้ที่เราสร้างไม่เสร็จเสียทีนะ คือเหมือนว่ามันจะมีอันที่ยังไม่สมบูรณ์นะเดี๋ยวเราเก็บไปก่อนแล้วกันนี่เลย นะครับผู้ที่เราสร้างไม่เสร็จเสียทีก็คือ Destroyer ของเรานั่นเองนะเราจะใช้เขามาสู้กันกับยามาโต้เพราะครั้งก่อนเนี่ยจำได้ว่าเราสู้กันโดยที่เราไม่มีบาเรียใช่ไหมใช่แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาสู้กันโดยแบบที่เราชาร์จเต็มทั้งสองฝ่ายนะแต่ว่า Destroyer เนี่ยก็ต้องขออภัยจริงๆที่ว่า มันไม่เสร็จสักที <laughs> มันไม่เสร็จสักทีเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีเวลาทำเท่าไหร่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเจ้าเนี่ยมันมองไม่เห็นความสำคัญมากนักนะเพราะว่าหน้าที่ที่มันทำได้เนี่ยมันก็คือเหมือนยามาโต้แหละนะทำลายล้าง แล้วการทำลายล้างเนี่ยยามาโต้ก็เรียกได้ว่ารับผิดชอบตรงส่วนนั้นไปหมดแล้วนะก็เลยคิดว่าก็เลยไม่ได้คิดว่าแต่ว่าไม่ได้ทำมันต่อสักทีนะบวกกับมันยุ่งๆนะ แต่ไม่เป็นไรครับมาเราจะมาทดสอบ กัน ในดูซิว่าอำนาจการโจมตีของเจ้านี่จะสู้กับยามาโต้ได้ดีแค่ไหนนะในระบบที่เปิด barrier สู้กันด้วย เอาเราสู่สนามประลองนะครับ คู่สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ยังไม่เป็นการจัดทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการก็จริงเป็นการจัดทัวร์นาเมนต์แบบรีบๆ <laughs> เรียกว่าทัวร์นาเมนต์ไหมเนี่ยเรียกว่าจับฉ่ายมาสู้กันมากกว่ามั้งยามาโต้อยู่มุมนี้นะครับ เราจะอยู่ใน เดี๋ยวพลังงาน hover เอาสูงสุดโอเคสูงสุดอยู่แล้วแล้วก็ Destroyer นะครับ คู่ปรับของเขาซึ่งยังสร้างไม่เสร็จสักทีนะเราจะให้เขาไปอยู่มุมนี้ เราจะควบคุมเขา ไหมเราจะควบคุมเขาหรือให้เขาจัดการกันเองดีวะ ไม่ได้ผมว่าเราเป็นตัวเล็กตัวน้อยไปวิ่งอยู่รอบไม่ได้หรอกเราแตกแน่นอนนะแต่เราจะงั้นเราจะควบคุมเขาก็แล้วกัน มาประมาณนี้ นะประมาณนี้ barrier มีเต็มทั้งคู่นะครับ มี barrier เต็มทั้งคู่ เหมือนยามาโต้จะบินสูงกว่าหน่อยนึง ปึ๊บให้มันเท่าๆกัน เท่ากันยัง ไม่เท่า เต็มไปเลย โอเค ประมาณนี้ครับ ว่า มันจะแหลกนิดนึงครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยปรับกราฟิกลงเยอะมากนะ ลงเยอะมาก เอาออกแทบหมดเลยนะ เอาให้หมดเลยดีกว่านะมันจะได้ไม่แหลกนะครับนะลื่นอยู่ตอนนี้ อันนี้คือลื่นนะ แล้วดูว่าตอนสู้เนี่ยจะค้างไหม <laughs> คืออันนี้เขาเล่าให้ฟังครับว่าผมเคยเอาทุกๆไอ้นั่นนะทุกๆคนทุกๆเทคมาสู้รวมกันแล้วนะ เคยอยู่ เครื่องค้าง <laughs> มันไม่ใช่เครื่องค้าง เกมค้างแล้วก็เด้งออกเลยเว้ย มันทำไม่ได้อะบางทีใครถามเข้ามาว่าเอาทุกลำมาสู้กันได้ไหมผมก็เลยตอบไปว่ามันไม่ได้นะครับ เครื่องค้าง เครื่องแตกจริง เครื่องแตกจริงนะ มา กด escape ทำไมวะ ต้องกดอันนี้ <laughs> โอเคมาเลยดีกว่า Enemy ยามาโตะ Mark 1เราจะลุยพวกเขาเข้าไปนะครับมาดูซิว่าพละกำลังของยามาโตะกับเจ้านี่เนี่ย ยังไงก็ที่นี่ก็ชนะปะวะตอนนั้นมันยังชนะเลย <laughs> ที่คาดยามาโตะจะแพ้ได้ยังไง เราจะให้ยามาโตะเปิดก่อนครับ มาแล้วล็อกเป้าหมายยามาโตะ ยิงถล่มนัดแรก โอ้โห โยกเลย โยกเลยโยกเลยโอ้ยลอยเลยอะลอยหายไปเลย โอเคยามาโตะเสียกระบวนแล้วยิงถล่ม ชุดต่อไป โอเค ตอนนี้ยามาโต้ใช้กลยุทธ์ในการบินสูงทำให้เรายิงเอาลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้วโอเคกลับเรือขวาเล็งเป้าหมาย ยิง โอ้ย กูเอายามาโต้มาทรมานชัดๆเนี่ย โอเค หันเรือทางขวาเคลื่อนตัวเข้าไปอีกเคลื่อนตัวอุ้ยแบตเตอรี่หมดทหารแบตเตอรี่เราหมดยิง ยิงไม่โดนกัปตันยิงไม่โดน ตอนนี้เราแย่แล้วเราตั้งลำก่อนเราตั้งลำก่อน ยามาโต้พยายามจะเข้ามาด้านหลังเราครับกัปตัน ยิงโอ้โห โอ้อะ อ้าว อ้าว เดี๋ยว อย่ามาโต้อย่าเพิ่งใจเย็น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 ลูกใจเย็นอันไหนวะเนี่ย อันไหนวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว ฉันกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย เฮ้ยเราพังได้ไงอ่ะ เฮ้ยเราพังได้ไงอ่ะ เอา ผมพังได้ไงอ่ะ เฮ้ย อันนี้คือเรือชูชีพนะครับนะของ เดทอยเยอร์ เฮ้ยเราพังได้ไงผมไม่เข้าใจ แกนเราพังเหรอน่าจะแกนพังครับก็เลยเหมือนกับ กระจายออกมาเป็นชิ้นๆหมดเลยอะ เอาไอ้นี่ชนะเหรอเนี่ยเอาไปนู่นแล้วเฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนใจเย็น ขอตรวจสอบก่อนเหลือแค่ไหน <laughs> ไม่มันเป็นที่หนึ่งจริงๆว่ะมันไม่แพ้ใครเลยว่ะเอาแบบสู้กับแบบแฟร์ๆคือไม่แพ้เลยอะ ดูมันเหลือแค่เนี้ย เดี๋ยวเอาตัวไปติดข้างบนเอาตัวไปติดข้างบนก่อน เดี๋ยวขอไปด้วย โอ้ไปแล้วอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วใจเย็นขอไปด้วยมาด้วยมานี่มานี่มานี่ตามมาตามมายื้อหน่อยยื้อหน่อยเออยื้อหน่อย ยื้อไว้ยื้อไว้ขอขึ้นไปติดขึ้นไปติดเออ โอ้เหลือแค่นี้ โอ้ยอ๋อนี่ครับคุณผู้ชมสภาพของยามาโต้ตอนนี้นะครับ เหลือเพียงเท่านี้ครับทำไมมันเอียงแบบนี้วะเนี่ยอ๋อโอเค อ่ะ เหลือเท่านี้ครับยามาโต้ของเรา โอเคครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนะสำหรับ part นี้ก็ไม่รู้ว่าจะสั้นหรือยาวแล้วตัดออกมาก่อนนะก็เป็นการเอา อุปกรณ์และรถต่างๆของเรามาลองสู้กันเล็กๆน้อยๆนะครับนะคิดว่าเดี๋ยวนานๆเข้าเนี่ยสร้างทำไมก็จะสร้างอุปกรณ์นู่นนี่นั่นออกมารถนู่นนี่นั่นออกมาเยอะแยะมากมายนะ ถึงตอนนั้นก็จะมีให้เลือกสรรเยอะแยะ เราก็คงจะจัดทัวร์นาเมนต์ดีๆได้นะแต่ก็คือก็สะใจดีนะสำหรับ part นี้โอเคเจอกัน part หน้าครับคุณผู้ชมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบาย